ก็ยังอุตส่าห์หามาได้เนาะ แล้วแต่เขาจะเลี้ยงยังไงในเมื่อแบบว่าบ้านนั้นก็ไม่ค่อยมีคนอยู่
ตอนเช้าหมาเขาให้กินข้าวเช้ากับเย็น
เราปล่อยไว้ให้มันวิ่งเล่นอย่างนี้ไม่มีคนดูเดี๋ยวก็หาย
ไม่หายหรอกมันไม่มาลูกหมามันไม่กล้าออกจากเขตบ้าน มันจะไม่กล้าออกจากเขตแถวเนี้ยมันกลัวมันเดินตกท่อตรงนี้มากกว่า
เออ
ตัวมันเล็กอยู่
เสียงมันเดินตกท่ออยู่ถ้าเดินตกท่อทีรู้เรื่องเลยนะ
มันก็จะร้องงิงๆเลยแหละ
หายเลยอ่ะ
มันก็จะร้องงิงๆในนั้นแหละ วิธีทำให้มันอยู่ให้มันแหนนี่แหละ มันยังแหนไม่เจ็บเลยไม่เป็นไร
ไม่ใช่แกขอมาเพราะว่าแกคิดถึงไอโฟนบ่
สีก็ไม่เหมือน
เออ ไม่มีหมาแล้วมันเหงา มันคงจะเหงาแหละ
เฮ้ยตีน
ตกใจเลย มันน่าจะตกใจรองเท้าแหละเมื่อกี้เสียงรองเท้าทำมันสะดุ้งไง
มันข้าวแมวลูกรถมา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 
ไม่ใช่มาแล้วบ่
รถใครมา
อ้าวไม่ใช่
รถใครมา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  เห็นมือ
เอายายมาแล้วนี่ไงคนดูหมา
หยัดใหญ่นะ
ของมันไปใส่ละ
คนอยู่แต่น่าจะนอน มันจะชาร์จยาย
เฮียนขา
มันจะชาร์จยายละ
ไม้นก
อ๋อ
ไม้นกมันสีน้ำตาลเนี่ย มันทองน้อยไง ถ้าเบิ่งลูกมันเป็นแบบไหน
น้านกเหรอ
ขอเราไว้ตัวหนึ่ง
อ้าว
เอามาเลี้ยงเป็นเพื่อนมันเหรอ
นั่นสิ
โอ้มันคงไอตัวนี้คงจะตัวใหญ่
มันออกหรือยังไม่รู้2-3 วันแล้วยายไม่ได้ไป
อืม
ท้องมันใหญ่มากเลย
รอให้มันหย่านมก่อนก็ได้ค่อยมาเลี้ยงเป็นเพื่อนมัน
ดูหน้า
หน้ามันเศร้าอ่ะ
มันไม่มีเพื่อนเล่น
จักเพาะมันสิเป็นพันอย่างเด้อ
อืม
มันเป็นไล่พันทางก็ได้
แต่แม่มันงามสีน้ำตาล สีน้ำตาลแต่มันจ้ำเลย
<laughs> อย่า
จ้ำหนังเลยขนมันน่ะ
อืม
ขนแม่มัน